ท็อปส์ธุรกิจกลุ่มฟู้ดในเครือเซ็นทรัลรีเทล ต่อยอดความสำเร็จหลังรีแบรนด์ครั้งใหญ่ รวมกันเป็นหนึ่งเดียวภายใต้ชื่อ ท็อปส์ เดินหน้าขับเคลื่อนธุรกิจตอกย้ำแบรนด์เป็นอันดับหนึ่งในใจผู้บริโภค
เป็นการเปิดตัวกลยุทธ์กลยุทธ์หรือยุทธศาสตร์ของเราเรียกว่า Everyday Discovery ค้นพบทุกวันที่ไม่ธรรมดานะครับ เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้กับลูกค้านะครับเอ่อนอกจากที่เราเป็น retailer เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วเนี่ยวันนี้เราไม่ได้มาแค่ขายของแต่เป็นการมอบประสบการณ์ให้กับลูกค้ามากกว่านะครับแล้ววันนี้ก็เป็นถือโอกาสที่ดีเป็นการเปิดตัว brand ambassador ครั้งแรกในรอบ ยี่สิบหก ปีด้วยนะครับธุรกิจของ retail เนี่ยครับก็ยังมีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับเอ่อไม่ว่าตอนนี้เนี่ยเราก็มีองค์ประกอบภายนอกด้วยที่เข้ามาช่วยส่งเสริมนะครับไม่ว่าจะเป็นตอนนี้ เอ่อหลังจากที่โควิดได้ผ่านไปแล้ว New ตอนนี้เป็นโลก New Normal ใช่ไหมครับ ลูกค้าเริ่มมีเอ่อประสบการณ์การใช้ออนไลน์ แต่วันนี้มันมันเลย New Normal ไปละเป็น Never Normal ละนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงเยอะแยะนะครับ retailer เราเองเราก็มีการปรับปรับตัวต่างๆ นานานะครับคราวนี้เนี่ยเทรนด์ลูกค้าเป็นไงบ้างอย่างที่บอกก็คือว่า ตอนนี้ลูกค้าก็เริ่มออกมาใช้ออกมาข้างนอกมากขึ้นนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็มีนโยบายเรื่องของการเปิดประเทศ ก็ทำให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาด้วย ก็เป็นการบวกบวกกันขึ้นไปนะครับ ก็ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยในภาพรวมดีขึ้นนะครับ
สำหรับแผนการขยายฐานลูกค้าใหม่ด้วยคอนเซปต์ Everyday Discovery ค้นพบทุกวันที่ไม่ธรรมดาในครั้งนี้ นับเป็นครั้งแรกที่ ท็อปส์ เลือกใช้กลยุทธ์แบรนด์ Ambassador โดยได้นายณภัทรเสียงสมบุญ ตัวแทนของคนรุ่นใหม่ที่มีไลฟ์สไตล์โดดเด่น และเป็นที่รักของทุกคน